วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจออกตามหาเด็กหัวร้อน EP สาม เรามาดูกันว่าเด็กหัวร้อนในวันนี้จะฮาขนาดไหน ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย มาผมอันดับแรกพี่ก็เข้ามาในเซิร์ฟรวมก่อนเลยแล้วกันหน้านี่ไงเอ้ยมา มาดูกันว่า เอ้าโดนปลาก่อนเฮ้ยใครปลาพี่ เอ้าพ่อหนุ่มคนนี้กระบองเหล็ก เอามึงโกรธกูทำไมนี่เฮ้ยพี่ยังไม่ได้ทำอะไรกูเพิ่งเข้ามานี่ไงเอามึงก่อนแล้วกันนะน้องนี่ไงโอ้ยหลบได้ปะ จะไปไหนใส่ต่อยหนึ่งสองจับด้วย skill หนึ่งครับผม จ้างไว้เหยียบสามงัดกระชากคอมาต่อยหนึ่งสองถาวิท combo จะเข้าที่หน้า เดี๋ยวตอนหลังต่อยหนึ่งสองงัดขึ้นจับด้วย skill สองเฮ้ย นี่เป็น full combo เปล่าเฮ้ยเกือบแตกนะเฮ้ยเฮ้ยเอาไปดิ รอจังหวะรอจังหวะเคาน์เตอร์ <laughs> กูว่ามันจะโดดมาเหยียบสามงัดกระชากคอแตกไปครับผมอย่าห้าวมาเผาแพ่ง ทีหลังก็รู้รุ่นหน่อยครับผมอันนี้มัน ZEZZER นะครับอืมมีอีกหรือเปล่าเอ้ามาถึงก็โดนเลยเฮ้ยใครเปิด ulti เอ้าไอ้ตัวนี้เกิดแล้ว อะไรเอาเปล่าใส่แดต่อยมันมองหน้ามันมองหน้าพี่อะนี่ไงเอาเอา skill วืดหน้า skill วืดนี่ไง จับด้วย skill หนึ่งครับผม เหยียบสามงัดหนึ่งสองสามทะวิ่ง combo <laughs> เหี้ยแตกอีกแน่เลยว่ะ uppercut งัดเอ้า อะไรวะนี่มึงมาจากไหนนี่เอ้ยโอ้โห กาโลตัวเมื่อกี้โอ้มันเสือกพี่วะน้องต้องโดนแล้วกาโลเมื่อต้องโดนแล้วกาโลอาเฮืออาเฮือเอาทำไมกูโดนจริงอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอยู่เอาเอาสมสมจัดการมันเบคอนเรามันเผ่าพันธุ์เดียวกันไอ้ไงเราต้องช่วยเหลือกันอืมดีมากเบคอนตีมากเบคอน ตีอ่ะงัดกระชากมา จัดการมัน
หายตัว
เอามันออกเกม <laughs> มันออกเกมแล้ว ฮีลิฟอ่ะอ่าเขาไปแล้วครับผมอย่างวันนี้โอ้สุดยอดมากเบคอน ไปกันต่อครับผมอย่างวันนี้ว่ายังไงล่ะนี่ไงต่อยก่อนได้เปรียบอันนี้กับเบคอนเหมือนกันเหรอเอ้า มันกด ulti วัดตาเฮลเฮ้ยเฮ้ยพี่มี ulti เหมือนกันว่ะนี่แน่ ไปครับผม รอมันงัด skill หนึ่งก่อนนะอ่าเอ้าโดนเฉยเฮ้ยมันงัดมันงัดแล้ว เรียบร้อย <laughs> เดเคาน์เตอร์ไอ้ เข้าที่เบ้าหน้าก็แตกไปครับผม ว่าไงครับทำอะไรกันครับ ขอพี่กวนตินหน่อยนี่ไงรวบสองอย่างวันนี้ uppercut งัดแตกอ่ะเรียบร้อย เอาเอาลาดมันลาดมันมันร้อนมันร้อน <laughs> พี่ไปลาดไปแล้วมันร้อนนี่ เออสวัสดีครับนี่ใส่ได้ต่อยสองสามเอ้าโดนต่อยขัดเอ้ามาจากไหน เอ้าโซนิกมาจากไหนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโซนิกโซนิก มาไปกันต่อครับผมเฮ้ยเฮ้ยขอลาดหน่อย <laughs> เรียบร้อยโดนปลาถังรัดโมโหไหมเอ้าใครวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันครับขอหน่อยขอพี่ปลาหน่อยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอจังหวะเลือดมันโลแล้วเราค่อยปาถังขยะไปรัดมันอ่าพอเรารัดมันใช่ไหมมันก็จะหัวร้อนพอมันหัวร้อนปุ๊บมันก็จะไล่ฆ่าเรา <laughs> นี่มันคือแผนจังหวะนี้แหละนี่ไงเรียบร้อยใช่หรือเปล่าเอาใช่จริงด้วยเห็นไหมกูว่าแล้วมันจะหัวร้อนนี่ไงรูแบบสองแล้วก็ตบด้วย skill เอ้าเฮ้ยมันแหลกดอว่ะ อะไร อะไร ฮะอย่างนี้ก็แตกดิน้องนี่อ่ะมึงเคาน์เตอร์มั่วตบสามแตกไปครับผมโอ้โหอย่างตึงอะครับนอนนอน มีหรือเปล่าขออนุญาตนะผม
Surprise, motherfucker.
ulti ไปเลยครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไซตามะอะไรโอ้ยมันไม่ต่อยพี่เมื่อกี้ เฮ้ย เอา เบคอนเกิร์ลก็โดนไปนะครับผมสวัสดีครับโกโจขอพี่รวมหน่อยครับ นี่ไงเอ้า อ้อมันมันเอาคืน ไปกันต่อจังหวะนี้ยังไงครับผมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีคนตีกันตรงนี้ เฮ้ยจับด้วย skill หนึ่งว่ะนี่ไง uppercut งัดแตกลาดแบบตึงตึง <laughs> นี่โมโหโมโห เฮ้ยมันมองหน้ามองหน้ามองหน้าเราว่ะ มันจะเอานั่นน่ะมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ไหนเอาเปล่าเอาไปดิฮะยืนมองหน้าทำไมเข้ามาแน่จริงก็เข้ามาเอ้า <laughs> โดนก่อนแล้ว ไข่วะนั่นนะไม่เกี่ยวกับกูนะนี่กูได้ถังแล้วน้องได้ถังแล้วรอจังหวะรอจังหวะ รอจังหวะนี่แหละจังหวะนี้แหละ นี่ไง <laughs> กูปาลาดเลยเอามันโมโหอีกแล้ววะ <laughs> ยังมีแต่คนโมโหว่ะนี่ไงเจอเบคอนเกียนหน่อยครับนี่ไงอะไรครับผม kill this bacon <laughs> มันบอกว่าให้ฆ่าเบคอนตัวนี้เหรอมาดิเออกูมี ulti ด้วย มาดิเอ้าโดนจับก่อนนี่ไอตัวนั้นมันเอาคืน <laughs> เรียบร้อย ไปต่อครับผมเอ้าไอตัวนี้มันยังแค้นอยู่มันมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่ไงเดี๋ยวต่อยหนึ่งสองรวบสองแล้วก็ตบเอ้า โอ้โหโดนเคาน์เตอร์เฉย เอาบล็อกต่อยได้หนึ่งสองแล้วก็ย่ำกาหม่อมอาบาคัตงัดอุ้ยมันแหลกดอว่ะ เอ้าต่อยได้เฉยตบด้วย skill แรงแตกไปครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวมันก็มาอีกเชื่อไหม เอออันนี้ <laughs> พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยวะเออนี่ต่อยรวบสองเออยังไงผมตบสามต่อยหนึ่งเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งดอกเออว่ามาอีกนี่ไงโจ <laughs> มันไม่ยอมมันไม่ยอมเออเอาไปครับ นี่บล็อกต่อยเอ้าเคาน์เตอร์มั่วนี่ใส่ได้ต่อยหนึ่งสองตบสามแดดหน้าต่อยเอ้า มันกด ulti อยู่ทำไมล่ะครับผมสุดหล่อไปดิครับ นี่ไง มึงมี ulti คนเดียวหรือไงรอจังหวะรอจังหวะมันจะ dash สองมาดูดูมันจะ skill สองใส่เรา นี่ไง <laughs> กูว่าแล้วนี่แตกไปอีกหนึ่งตัว <laughs> เต้นหลอกเลยเต้นเต้นเซ็ตหยองโดนแล้วนี่มา ไปกันต่อผมแถวนี้เฮ้ย แถวนี้ทำไมมันเงียบจังวะนี่ไงมึงเงียบเหรอแถวนี้เงียบเหรอกด ulti ไปครับผม หาเหยื่อหาเหยื่อหาเหยื่ออุ้ยนี่ไงนี่ไงทำอะไรกันทำอะไรครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ไงย่ำกระหม่อมนี่ หลอกเฉยๆหลอกย่ำหลอกเฉยๆแน่ไงอันนี้ของจริง ulti counter ไป แตกไปอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวมันโมโหเดี๋ยวมันก็ล่าเรา มามีหรือเปล่า เฮ้ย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 อะไรกันครับ เฮ้ยใครเปิด ulti เอาเอาพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มแตงโมนี่ไงแตงโมโหฮิวแตงโมฮิวต้องโดนตบไปเลยเอ้า โดน skill สองเขาเตะก้านคอ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ตึงอะนี่อุ้ยอุ้ยเชี่ยเอาเรื่องว่ะ เอ้ยมันเตะสองโดนพี่เฉยย่ำกระหม่อมอ่ะย่ำไม่โดนสวยต่อยหนึ่งสองแล้วก็รวบด้วย skill สองตบสามแตกอ้าวแตกเฉยนะ ไปเซิร์ฟใหม่ครับผมจังวันนี้
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยพ่อหนุ่มคนนี้ยืนทำอะไรกันครับ เอาเอา เอาเอาเอากูว่าแล้ว <laughs> สงสัยไม่พอแล้วมันต้องตบด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นสุดหล่อใจเย็นเลยโอ้คุยกันดีๆไม่ได้หรือไงแดดหน้าต่อยเอ้าต่อยโดนเฉยบล็อกไปทันอุ้ยตบสามเฮ้ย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 อย่าตึงอย่าตึงน้องอย่าตึงโอ้โหเกือบแตกโอ้โหเรียกเกือบแตก มา ขอคืนหน่อยอุ้ยอืมเกือบอย่าอย่าเพิ่งเอารวบมั่วรวบมั่วใส่ได้ต่อยไม่โดนครับผมบล็อกต่อยหนึ่งสองรวบสองตบสามแดดหน้าตบหนึ่งสองสาม ย่ำกระหม่อมเหล็กดออ่ะสวยนั่นแหละที่พี่ต้องการนะครับเลยครับใส่แดดต่อยอ้าวไม่โดน เอาแดดตรงๆมึงแดดตรงๆอย่างเงี้ยย่ำกระหม่อมอาบังคัดงัดแดดต่อยดักหนึ่งสองรวบด้วย skill สองตบหนึ่งครั้งแล้วก็จับด้วย skill หนึ่งเหยียบเลยแตกไปครับผมโอ้โหเลือดเกือบแตกเมื่อกี้ ไปต่อครับผม ยังไง นี่กูลาดัมมี่ <laughs> กูลาดัมมี่เลย เอาเอามันโมโหมันโมโหกูลาดัมมี่ เอาใครวะดิโอ้ยโดนเคาน์เตอร์ไปเอาแต่ว่ามันไม่ได้สนใจเราว่ะมันสนใจตัวเลือดโลตัวโลโดนโดนนี่กูแดดต่อยเอ้า ใครเปิด ulti แดดหน้าต่อยป้าบอัปคัดงัดแตกครับผม <laughs> เอาเอาไอ้นี่อยากอยากโดนบ้างเหรอฮะรวบด้วย skill สองย่ำอีกทีตบด้วย skill หนึ่งอ้าวหนีเลยเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับมาดิ โอ้ยไม่มีใครตีเราเลยว่ะมาไปกันต่อครับผมใส่ถังขยะปาถังขยะไปเอ้า เอ้ากูโดนได้ไงนี่ What the hell bro ทำไมมันมี ulti ได้ไงวะเอ้าเจ็บอยู่เจ็บอยู่ใจเย็นใจเย็นสุดหรอเอ้าแต่เราก็มี ulti นะใจเย็น แดดหน้าต่อยอ้าวมัน skill มั่ววะ วิ่ใครปาได้เข้าใจมากโอ้โหเสียเหล็กดอฟฟี่เอ้าโดนรวบ ตอกส้นยัด skill สองปาดด้วยหนึ่งโอ้โหกูเจ็บไปนี่เอ้าเอ้ามึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยน้องเบคอน นี่ ulti จะแน่ไปเลยครับผมจัดการมันไม่ใช่จัดการกูเอ้าสวยแล้วโอ้ยเกือบแตกลืมดูเลือดเฮ้ยเรียบร้อยจังวันนี้จังวันนี้พี่จะพี่จะจัดการมันเองครับผมสุดหล่อนี่ไง ลอยขึ้นฟ้าไปแล้วผมนี่ เข้า cutscene ตึงๆครับผมนะ เมื่อกี้มึงทำใครฮะเผ่าพันธุ์เบคอนเดียวกันมันทำกันทำไม นี่ไงหมัดซีเรียสร้อยเท่าบักเขาให้แตกอย่าห้ามมาเผาแพง ไปกันต่อผม มา มาดูกันแถวนี้มันมีใครตึงหรือเปล่า สวัสดีครับอุ้ยไอเบคอนดีกว่าเออสวัสดีครับผมเบคอนรวบสองครับผมยังไงแล้วตบสามแดดหน้าต่อยเอ้าเตะหน้าแน่โอ้โหยังไง ย่ำกำหม่อมอุ้ยมันเหล็กดอว่ะสวย ได้เหล็กดอนะจังหวะนี้แดดหน้าต่อยเอ้าได้หน้าต่อยได้ ตบสาม เอ้างัดพลาดโอ้โห แดดหน้ามาใส่แดดต่อยหนึ่งสองรวบสองตบหนึ่งครั้งอัปเปอร์คัตงานแล้วตบด้วยใจกี่หนึ่งอ้าวอุ้ยยังไม่แตก โอ้นึกว่าแตกนะเมื่อกี้ แดดหน้าต่อยใส่แดดไม่โดนนะผมรวบสามมาเอาติดบล็อกนะติดบล็อกนะ ยังไงครับผมเอ้าไฟติอ้าวไอ้นี่มันเหลี่ยมว่ะว่ามึงคิดว่ามึงมี ulti หรือไงนี่กูก็มีเหมือนกันมาดิฮะ จะไปไหนหาเชิงเหรอมึงดูเชิงเหรอ ฮะเฮ้ยมันไม่มันไม่ skill ใส่เราอ่ะนี่ไงมึงไม่ skill กูโดนเองนี่นี่ไงกูจัดการเอง เรียบร้อย <laughs> โดนงัดโต๊ะไว้ นี่ไงตายคานตีไอ้สัตว์ ร้องไห้ดิร้องไห้ดิตายคานตี ว้าวไปกันต่ออย่างนี้ มีกระเป๋าเฮ้ยมันต่อตัวกันมึงต่อตัวกันทำไม <laughs> ไม่ชอบคนต่อตัวกันนี่ไง อุ้ยเหล็กดอเหล็กดอ มา ใส่แดดต่อยอุ้ยไม่โดนอุ้ยอุ้ยอันนี้ใส่ตะมะดีกว่าตบสาม แดดหน้ามาต่อยอัปเปอร์คัตงัดขึ้นครับผมต่อยหนึ่งสองตบสามแตกอ่าอุ้ยเหลือตัวหนึ่งว่ะเฮ้ยตัวนี้เลือดโลเหมือนกัน ขอหน่อยครับนี่ไงลากคิวแบบ easy เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันเกิดมาแล้ว เชียอุ้ยมันอมตะเมื่อกี้ต่อยไม่โดนตบสามอัปเปอร์คัตงัดอุ้ยอ้าวแดดไม่โดนสวยยังไงครับผมจังหวะนี้ มี ulti นะพี่มี ulti นะใจเย็นตบด้วย skill เอ้าโดนโดน ลุกขึ้นมาจะไปไหน นี่ใส่ได้ต่อยรวบสองอ้าวรวบสองโดนตบสามหล่นไหมโอ้ไม่หล่นว่ะ แดดหน้าต่อยบล็อกต่อยอ้าวสวยย่ำกำหม่อมอัปเปอร์คัตงัดมา แดดต่อยหนึ่งสองสามอัปเปอร์คัตงัดขึ้น โอ้ไม่เหล็กดอว่ะ สงสัยมันเหล็กดอไปแล้วหรือเปล่า ตบสองน่าจับด้วย skill โอ้โหไม่โดนว่ะ ไม่โดนเต็มๆถ้าโดนเต็มๆน่าจะเจ็บอยู่ต่อยหนึ่งสองอ้าวโดนรวบสองอ้าวต่อยได้เฉยตบสามไม่แตกอุ้ย อย่างวันนี้ยังไงครับผมแดดหน้ามาเอ้าโดนเฉย ตบด้วย skill ดึงโอ้โหก็เจ็บเหมือนกันแดดหน้าต่อยอ้าวโดนนะโดนนะ อ้าวตบด้วยหนึ่งเรียบร้อยแตก ulti ยัดหน้าไปครับผมอ่ามาดิมาดิมาดิเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันเห็นหรือเปล่าวะเมื่อกี้ ไม่เห็นแล้วกด ulti อ้าวกูว่าแล้วมันเห็นแล้วกด ulti ว่ะเฮ้ย กูจะเดคเคาน์เตอร์ใส่มันซะหน่อยไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเรางัดโต๊ะเอาก็ได้นี่ไงมาหนึ่งสองสามงัดโต๊ะยัดหน้าไป เรียบร้อยนี่ไงมึงรู้เยอะเหรอฮะ มึงรู้เยอะ แตกเหมือนเดิม เรียบร้อย สุดท้ายนี้นะครับผมก็จะเป็นการประกาศรางวัลสำหรับคลิปวิดีโอ หนึ่ง วี หนึ่ง กับ เอฟ ซี นะครับผม โดยกิจกรรมนี้ถ้าคลิปนี้ถึง ห้าร้อย ไลค์พี่จะสุ่มแจก game pass Awakening Outfit นะครับหนึ่งรางวัล และรายชื่อน้องที่โชคดีนะครับก็คือคนนี้เลยนะครับผม อ่า อันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับผม และคลิปนี้ก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าน้องๆกดไลค์จนถึง ห้าร้อย ไลค์นะ พี่ก็จะสุ่มแจก game pass Awakening Outfit หนึ่งรางวัลนะ ก็คอมเมนต์ ไอ ดี กันไว้นะครับผม ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับตามหาเด็กขี้แค้น อี พี สาม นะครับผมถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย เจอกันใหม่ อี พี หน้า